โอ้ย เอาฟอร์จูนครับสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ วันนี้ฟอร์จูนมาเที่ยวที่เกาะไข่สตูล เขาแวะข้างทางก่อนถึงหลีเป๊ะ ก่อนถึงเกาะหลีเป๊ะ <laughs> เป็นไงครับคลื่นวันนี้แรงไหมฟอร์จูน
จูนนั่งสปีดโบ๊ทมาเป็นไงบ้างบอกเพื่อนนี้เสียวไหม เสียวเสียว
เสียวเหรอ
แรงมาก
คลื่นแรงมากนะครับอันนี้ภาพ นี่ที่เกาะไข่
ว่าไปเลยนะ
เกาะไข่เขาจะมีถ้ำตรงนี้ด้วย ไปแม่น้ำพาไป <laughs> นี่เรามาเรือลำนี้
ว้าว
สปีดโบ๊ทนี่
แทบอ้วก
แรงมาก <laughs> คลื่นสูงมาก
แทบอ้วก แทบอ้วกใช่ไหมจูนครับ
แทบอ้วกเลยเหรอโอ
พอจูนทำท่านี้ตอนนี้เขาบักทำไงที่ขึ้นสูงๆอ่ะบัก
้
จูนทำท่าไง
โอ้ ไปเดี๋ยวกลับขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวไปต่อ
ไปที่พักไปที่พักต่อ
ฟอร์จูนถึงที่พักแล้วครับที่ไหนครับที่ไหนครับ
ชื่อที่พักว่าอะไรครับผม ตอนนี้เราอยู่เกาะลีเป๊ะนะคะ
โอ้มีผีเสื้อตอนนี้เราอยู่ที่พักที่
อันดามัน
รีสอร์ทนะครับ
รีสอร์ทที่หลีเป๊ะ
โอ้มาโชว์ไออีก อ่ะไปเดินมาเดินมา เดินมาเดินมา โอ้นี่ภาษาชาวเกาะ ใช่ปะ
ไม่มีแดดเลยเนาะดีมากเลยจูน
ภาษาชาวเกาะ
พอจูนครับ ไม่มีแดดเลยนะ
วันนี้แดดไม่มีนะครับแต่พายุเข้า <laughs>
เนี่ยอุ้มอีกแล้วเห็นไหมอุ้มอีกแล้ว
อุ้มอีกแล้วอุ้มอีกแล้วป่าไปกินข้าวไปกินข้าว
พอจูนระหว่างเดินไปกินข้าวบอกเพื่อนนี้วันนี้นั่งเรือมาเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างเรือเป็นไงบ้าง
สนุกไหม
เป็นยังไง
มันไหม
มัน
เร็วไหมเรือ เรือกระโดดไหม
เร็ว คลื่นเป็นไงคลื่นแบบเยอะไหม จูนชอบไหมนะปอจูนชอบไหม ชอบไหมครับชอบสิฮะชอบความโหดเหรอแม่จะอ้วก
ชอบ <laughs> ข้างๆป๊าป๊าอ้วกเลย <laughs> คลื่นสูงคลื่นสูงมาก
ฟอร์จูนอันละลายอยู่คนเดียวในท่ามกลางที่คนอื่นเขากลัว
<laughs> อันเนี้ยอันเนี้ย
ฟอร์จูนคือคน
โอ้ว้าว วิวสวยมากเลยครับ
ฟอร์จูนสวยไหม สวยปะเดี๋ยวเรามานั่งเล่นกัน
นี่ วิวสวยมากเลย
เดี๋ยวสักพักหนึ่งมานั่งเล่นเนี่ย ให้ลูกนั่งตักไฟตรงใต้นี่ก็ได้
เออ แล้วเราก็นั่งในร่มกินข้าวกัน ไป
นี่ตัวอะไรนี่
เฮ้ยตัวอะไร
ใช่หรอ
spider
สีเหลืองเรียกว่าตัวอะไรครับ แมงมุมหรอ
แมงมุม
ถามลุงดิตัวอะไรครับ ตัวอะไร
ถามลุงตัวอะไรแมลงมุมไปแล้ว
นี่
ไหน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 
สไปเดอร์แมน
โอ้
สไปเดอร์ฟอร์จูนเห็น
โอ้
spider ตัวจริงยัง
มันข้ามมาที่เกาะได้ยังไงนะตัวเล็กนิดเดียวมันว่ายน้ำข้ามมาหรือเปล่าลูก
มันเป็นสีเหลืองลูก ดูทำท่า
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
นี่เรามารอกินข้าวกันอะไรล่ะลูก
พึ่งเขาบอกพึ่ง
ผึ้งไหน ไหนผึ้ง
ไหนอ่ะ
ไหนผึ้ง
อ๋อในนั้นอ่ะเขาอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรอ่ะ
ไหนผึ้ง ไหนดอกไม้อะไรอะ ดอกไม้นี่เหรอเฮ้ยผึ้ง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 
ไหนอ่ะ ต้นมดเปล่า
มันเป็นผึ้ง
สีดำอ่ะนะ
มันเป็นผึ้งมันมีปีกด้วย
จูนตาฟอร์จูนตาดีมากเลยอ่ะ
มันตาดีป๊าแม่สี่ตา นี่แต่มันรูปร่างแปลกๆว่าขามันเป็นอย่างนั้นเว้ย นี่เนี่ยมันบินได้แล้ว เห็นไหมเห็นไหม อ๋อป๊าส่องไปคนละทางเลยเว้ย
ป๊าป๊า
อุ้ย
โอ้เด็กคึกเด็ก
ได้คึกได้คึก
ฟอร์จูนทำท่าตอนนั่งเครื่องบินทำไง
ทำท่า
นั่งเครื่องบินหนูจะทำไงบ้าง โอ้
นี่เอ้นี่บินอย่างนี้เลยไงโอ้โอ้โอ้
บินอย่างนี้เหรอ แล้วเรือเป็นยัง
เรือทำไง
ที่นั่งเรือมาเรือเป็นยังไง โอ้
เออกระโดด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 
บอกอย่างเงี้ย บอกอย่างนี้เลยปะ ใช่ปะ ใช่
วันนี้มาครบทั้งสามทางเลยนะ มาทางดินมาทางฟ้าแล้วก็มาทางเรือ
บกเรือบกน้ำอากาศทางฟ้า
<laughs>
ทางฟ้า บกทั้งบกทางน้ำแล้วก็ทางอากาศ
อ๋อโอเคแม่น้ำถูก
ทางฟ้า
<laughs>
พอจะหัวเราะดิฮ่าฮ่าฮ่าอ้าว
เออขำมากขำมาก
พรุ่งนี้ไปดำน้ำเปล่า
เอออันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> จะล่วงลงไปจนได้
จูนแต่หน้าทิ่มนะลูก
เนี่ยอ่ะอ่ะ
เต้นเลยร้องเลยร้องดังได้เลยเพลงนี้เพลงนี้
แมว แมวทะเล แมวทะเล อุ้ยมันข้ามมาได้ไงก็ไม่รู้ใต้โต๊ะเนี่ยลูก แมวทะเลฟอร์จูน แมวทะเลใต้โต๊ะ นี่ใต้โต๊ะใต้โต๊ะนี่ มองดูใต้โต๊ะสิ ที่ฟอร์จูนน่ะมันไปเดินไปหาฟอร์จูนแล้วเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
แมวทะเล แมวนี่แมวทะเล
จูนถามเลยว่าจะไปไหน จักรจีแมว จูนถามแมวที่ครับแมวจะไปไหน
แมวจะไปไหน
แมวหิวเปล่า
แมวมาได้ยังไงอ่ะ แมวขึ้นเรือมาเหรอ Hello Hello เลย อุ้ยเก่าชอบ สวัสดีครับน้องฟอร์จูนออกมาเล่นทรายตอนเย็น ชอบไหมอากาศเย็นเลยวันนี้นะครับ อะไรอมทำไมเนี่ย
โจที
เอามาพาดจมูกอีก นี่นะครับที่เกาะหลีเป๊ะตอนเย็นนะครับนี่บริเวณหน้า อันดามันรีสอร์ท นะครับ แดดไม่มีเลยร่มน่าเล่นน้ำน่าเล่นทรายมากเลยทรายละเอียดละเอียดละเอียดป้าทรายฟอร์จูน ละเอียดไง นี่
ตรงนี้จะเป็นทะเลเลย
อะไรนะ อะไรนะ
บู
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนี้เป็นที่ที่คนเขาชอบถ่ายรูปกันเยอะตรงนู้น นี่ตรงนี้ นะครับมาหลีเป๊ะต้องมาถ่ายจุดนี้ อะไร
ลู
มันยังไงเอ้ย มันยังไงเนี่ย ไปเราไปเล่นลงน้ำเลยไปดูน้ำกันไปดูน้ำกันไปเลยวิ่ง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 เลย อ่ะเอ๋อ้าปากทำไมแน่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  ท่าอะไรไดโนเสาร์ เขาหมวกใส่หมวกไดโนเสาร์ เอ้ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ดุ ไปวิ่งลงน้ำไปเลยไปดูดิ เดินมาเดินมาแล้วเดินมาแล้วมาดูน้ำกันแล้วนี่ อ้าวฟอร์จูนไป เดินนำไปเลย ตรงหัวหาดตรงนู้นสวยมากเลย ไปเล่นตรงหัวหาดตรงนู้นเลยทรายนิ่มมาก
จูนดูเรือดิ ดูเรือครับอุ้ยมันมาแล้ว น้ำทะเลมันมาหาฟอร์จูนแล้วครับ น้ำทะเลสวยมากเลย
ไปเดินเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย
เดินเหนื่อยเราไม่เหนื่อยอะไรนะเมื่อยเราไม่เมื่อยเหรอ
<laughs>
เออฟอร์จูนไม่เหนื่อย ดำแล้วเนี่ย
อ่ะไปไปไป เฮ้ยฟอร์จูนนี่มันคืออะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้
หรือไม่ตื่นเต้น
<laughs> เหมือนรากต้นไม้
ที่เหนื่อยคือ
เอาเดินมาเดินมาเดินมา
เดินเร็วฟอร์จูนแล้วครับ
เดินมา เร็วเร็วเร็วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อ๋อทุกคน
ใกล้ถึงแล้ว
ตัวดีแอ
ฮะ
ตัวดีแอ
ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นหัวหาดนะครับเป็นส่วนโค้งของหาดนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันเป็นเนินโค้งขึ้นมา นี่นะครับ มันจะเป็นโค้งเว้าตรงนี้ขึ้นมาเลย มันจะสวยมาก อ้าวฟอร์จูนวิ่งมาเลย แน่อันแน่อันแน่ ยังไงยังไงยังไงเล่นน้ำเลยไหม
เฮ้ยหาดมันเท้าไหน
เดี๋ยวลองดูน้ำดิ
เฮ้ยหาดมันเท้า เอ๋ ขอเล่น
เออไปเล่นตรงนู้นไม่เล่น
ไปเล่นน้ำตรงนู้นหรอกนะ
ตรงนู้นเหมือนน้ำมันจะนิ่ง
ตรงนี้น้ำแรงนะครับฟอร์จูนเล่นไม่ได้ แล้วก็น้ำมันค่อนข้างลึกด้วย
นู่นฟอร์จูน
ไปตรงนู้น
หน้าที่พักเรา
ไปเล่นหน้าที่พักดีกว่า
เหมือนเดิม
<laughs> เดินกลับ
กลับมาที่เดิม หน้าที่พักเราเหมือนมันไม่ค่อยแรงนะพี่ต้นเนาะ แต่ว่ามันจะลึกหรือเปล่านี่
ตรงนี้มันสามด้านเลยอะที่ว่าน้ำมันไหลเข้ามาไง น้ำมันไหลเข้ามา หลายทิศทางเลยแล้วก็มาชนกันตรงหาดตรงนี้
เจ็บปั๊บปั๊บปั๊บ อีย
เพลงอะไร
อีจ้า
เพลงชีโจ้เหรอ
ทริปนี้ใครเหนื่อยที่สุดฟอร์จูน
แม่ <laughs> แม่อุ้มทั้งทริป
ทริปนี้ฟอร์จูนเหนื่อยที่สุด
เออ
ลืมขาไว้ที่บ้าน โอ้ย ว้าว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 
เดินได้ไหมเดินได้ไหม
เออเล่นแค่อย่างนี้ก็พอมันไม่ต้องลงไปทั้งตัวหรอกตอนนี้ป่วยอยู่ ไป มาแล้ว เดินได้ป่ะเออจะได้ชิวๆไงลูก น้ำใสมากเลยนะ
น้ำเขียวเลย
ว้า ว ดูระวังอันนี้ระวังอันนี้ น้ำเยอะมากอ่ะ มา เย้
เอ้ยลงเข้าไปเลย ไปเลยไปเลยอย่าลึกมากนะ อยู่แค่นี้พอรอขึ้น ไป
มันจะขึ้นมาไหมค่ะมาแล้วขึ้นมายัง ขึ้นมายัง มาแล้ว นิดเดียวแค่ขึ้นมาอย่างงูแล้วมีโคตรเหมือนมาทะแยงเลยเนาะ
มันมีหลายทิศทางเลยอะ <laughs> เพราะมันเป็นเหมือนกับว่าหาด มันโค้งๆอ่ะ
ว้าว
อุ้ย
เสียงต้นหอมหรือเปล่า
โอ้ย ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ถนนคนเดินของเกาะหลีเป๊ะนะ มีแมวอีกแล้วไหนโอ้ยแมวในร้านยา
มีแมวอีกแล้วเหรออ๋อ มีร้านขายยา
แมวในร้านยานี่ดูหมาดูหมานี่ ฟอร์จูน
ดูหมาฝั่งนู้น นอนตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยท้องมันพุงกลางเลยไม่รู้ว่ามันกินน้ำทะเลเยอะหรือไปหรือเปล่า
คือจะดูแมวอย่างเดียวเลย
อ๋อดูแมวอย่างเดียว นี่ หมาพุงกลางเลย
ดูนี่ฮาโลวีน ดูนี่
นี่วันฮาโลวีนวันที่อะไหร30 ออก
พรุ่งนี้
วันนี้วันที่อะไหร29หรอ
ก็พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้30ออกวันพรุ่งนี้วันผีออกแล้ว
ไม่กลัวเปล่า
นะครับ
ฟอร์จูนกลัวไหม
มีหมาอีกแล้ว มันมาได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะมันมีตังค์ซื้อตั๋วเรือหรือเปล่าเนี่ยลูก มากันเยอะเลยมันว่ายน้ำข้ามมาหรือเปล่าไกลมากเลยนะ เดี๋ยวทุกคนคงจะงงฟอร์จูนอยู่ไหน
นี่มีคนละครึ่ง
อ่ะแม่น้ำกดจอหน่อย <laughs> อยู่คอป๊าป๊าเนี่ย อ่ะแม่น้ำเดินไป ฟอร์จูนอยู่บนคอป๊าป๊า
กลัวล่วงไงต้องพยุง
ตอนนี้ป๊าป๊ากับแม่แนมแล้วก็ฟอร์จูนกำลังหาร้านกินข้าวอยู่
กำลังสแกนอยู่
แกนอยู่
ร้านไหนถูกที่สุด
แม่น้ำก็พูดไป
นี่ของกันน้ำที่นี่ก็มี
เออซองกันน้ำที่นี่ก็มี
พอจูน
โอ้ยมีห่วงยางห่วงยางเป็ดยักษ์ด้วย
ไม่มีห่วงยาง
โอ้ยวอนยุนไม่มีห่วงยาง
โอ้ยมาที่นี่หนูไม่ต้องมีห่วงยางหรอกฟอร์จูนว่ายน้ำโดยไม่ต้องมีห่วงยางมานานแล้ว
ที่นี่ คลื่นมันแรงมันเล่นไม่ได้หรอกที่นี่
ที่บ้านก็มีหนูไม่ใช้
ไม่นุ่มอ่ะ
เฮ้ยมีปลาด้วยนู่น
ไม่นุ่ม
มีปลาด้วย
ลูกเลย
ร้านเคฟเยอะนะร้านเคฟมีหลายร้านเลยอ่ะ
ร้านเคฟร้านโรตีมีหลายร้านเลย
สุดแล้วมั้งพี่
สุดทางแล้วเหรอ
ไม่รู้เห็นมันมืดแล้ว
ไม่เป็นไรมันสุดทางมันจะเป็นทะเล
นี่ไงเหมือนได้ยินเสียงคลื่นป่ะ คิดไปเองหรือเปล่านี่ไง
นี่ไง นี่ไงจุดที่เราลงเรือเมื่อเช้าเมื่อตอนกลางวันไง
มองไม่เห็นอะไรแล้ว
ตรงนี้ไง
จริงๆเหรอ
ใช่ใช่ จุดนี้ไง จุดที่เราลงเรือ
ใช่จริงด้วยอ่ะ
ใช่ปะ ใช่ครับนี่ทะเลที่มาถึงเมื่อตอนกลางวันนี่ไง
คลื่นทะเลสูงมากอ๋อนี่ไงพี่โก้ถ้าเราเดินมาก็อยู่ตรงนี้นี่
ใช่ปะ เจอแมวอีกแล้ว
ฟอร์จูนเจอแมวอีกแล้วอันนี้ลายด้วย ลายด้วยดูไหมดูไหม ลงมาดู
แมวทะเลหมาทะเลเยอะมากเลย
เมียวเมียว
นี่ครับเหมือนบทนาคเลย ที่คอ
พ่อกินร้านนี้แหละเพราะว่ามันจะได้มีทั้งข้าวทั้งหวาน
ตรงนู้นก็มีข้าวหวานเหมือนกัน
ก็ใช่หมายถึงว่ากินร้านไอ้นี่แหละ
นะได้
อันนี้เหมือนคนเยอะเลย
แม่แนม
มีไก่
วันนี้เราได้ร้านแล้วเรากำลังจะเดินย้อนไปกิน เราหิวแล้ว
เจอแมวอีกแล้วเจอแมวอีกแล้ว แมวสีส้มขากระเพกด้วยนี่ เดินไปแล้วตกแตกตกแตกสงสัยว่ายน้ำมาเยอะ สงสัยแมวว่ายน้ำมาเยอะ ก็เลยเดินกระเพกเดินถนนคนเดินเองแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้ยโอ้ยปล่อยลำแสงตลอดเวลาเลยนี่ อันแน่ โอ้ยจับปลา
กบเหรอ
จับปลา
อ๋อจับปลาเหรอ
จับปลากระโดดจับปลาเจอปลาเจออีกแล้วเจอปลาอีกแล้วโอ้ยจับปลาโอ้ย
อ๋อเหรอ
เอาจับกุ้ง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  จับกุ้ง
อันเยอะ
เอาจับปลาโลมาจับปลาโลมาจับปลาโลมาเอา เอาจับปูจับปู โอ้โหกัดปูกัดปู ไม่ใช่ปูหนีบปูหนีบ จับปลาอีกแล้ว โอ้ยกินด้วยเลยคราวนี้
อย่าเอาเข้าปากนะทรายเต็มเลย
ปลาโลมา โอ้ยหมาเจอหมาอีกแล้ว เต่าเต่า แมวอีกแล้วแมวอีกแล้ว จับหอย จับอะไรอีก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 
อะไรอ่ะ
จับไปจับโอ้จับปลา จับอะไรอีก
มืออ่ะหนูจะให้ถึงพื้นนะลูก
จับเต่า จับเต่า
โอ้
จับทุกตัวเลยครับ จับให้หมดถนนเลย
ถ้าจับปูหน่อยจับปู
มาโลมาปลาโลมาปลาโลมาปลาโลมา จับปลาโลมา เน่
ดูครับมาเร็ว โอ้ท่าอะไรท่าอะไร
จับ ปลาโลมาจับปลาโลมา จับหอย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  จับหอย โอ้ ได้ทุกแบบเลยเหนื่อยไหมเนี่ยตลอดทางเลยเนี่ย
อันนี้ปลานิโม
กินเลยคราวนี้กินปลา รีบนะเอานี่ปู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  ปู ปูปูโอ้ยโดนปูหนีบปูหนีบปูหนีบ อันนี้หมาอ้วน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
นุชโรตีผลไม้ร้านอะไรนะโรตีเจ้าที่ดังที่สุดในเกาะหลีเป๊ะเป็นเจ้าแรกเราจะมาลองกินกัน
ใช่ ราคาไม่แพงด้วย ป๊าป๊าแม่น้ำเปิดดูละ ราคาไม่แพง
เป็นร้านที่ผ่าน
ผานนะ
เดี๋ยวจะมาล่องชิมว่าอร่อยไหม
ราคาไม่แพง
แต่มีคนรีวิวว่าอร่อยมาก
เมื่อกี้เดินผ่านเขาก็บอก ก็เลยมาแวะ อะไรนะ
ปิดกระปุก
ตอนนี้กำลังเลือกเมนูไอ้นี่อยู่โรตี
โรตีข้าวยังไม่กินเลยกินโรตีแล้ว
ตอนนี้แม่แหนมกำลังหมกมุ่นอยู่กับเมนูโรตี
วันนี้อยู่นี่
อะไร
นี่ไว้
อ๋อกล้วย
ไม่แมว
กล้วยภาษาอังกฤษว่าอะไร กล้วยภาษาอังกฤษว่าอะไร
นั่นน่ะ
แน่
เก่งมาก
ไม่เคยพลาด
ไม่ทำให้เสียหน้า
เดี๋ยวก็แก้พี่โป
อะไรนะ อันนี้ฮิปโปกินใช่ไหมแตงโม
มาน้ำหรือเปล่ามาน้ำ
แมวน้ำเหรอไหนดูกันดิอะไรอะ แมวน้ำเหรอไหนมาดูเร็วฟอร์จูนบอกเป็นแมวน้ำ นี่เรามาตอนเช้านะมันเลยมีอะไรไม่รู้ลอยติด ไม่ใช่แมวน้ำ ไม่ใช่แมวน้ำมันเป็นขอนไม้ ไหนไหน ไหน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  ฟอร์จูนเจออะไร
เขาเรียกว่าอะไรนะเนี้ย
กำลังอีกแล้ว
ปะการังอีกแล้ว
ปะการังเหรอลูกโอ้ยปะการังสวยเลยนี่มันลอยมา
อันนี้
ลอยมาจากใต้ทะเล ระวังไม้นะครับ เดี๋ยวไม้ทับมาเร็วไปขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า อะไรเจออะไรอีกแล้ว เจออะไร
ปูนี่
ฮะ
เข้ามานี่
อะไรเข้ามาในนี้
ปู
ปูเหรอเห็นปูเหรอ
จับปู
ปูดำปุ๊ดเหรอ ฟอร์จูนบอกเห็นปูตรงนี้ มันไปแล้วมั้ง มันไปแล้วมั้ง
ไปไหน
มันมุดลงใต้ดินไปแล้ว
ทำอะไรอ่ะ น้องฟอร์จูนทำอะไรครับ ทำหาลูกปูมีปูเปล่า
สวัสดีครับ เรากำลังจะไป ดำน้ำ
ที่ไหน
ดำน้ำที่หลีเป๊ะ
ฟอร์จูนตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ดูนี่นะครับนี่
เหรอ
ตอนนี้เรามาถึงเกาะหินงามแล้ว หินงามไหมงามไหมดูดิโอ้หินเยอะเลยหินมันเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย ไปถ่ายรูปกันเกาะหินงาม นี่เกาะหินงาม อันนี้ ไปเกาะหินงาม ไม้เยอะเลยเนาะ
เออนั่งบนไม้แล้วก็
ไปตรงไหนลูกไปตรงไหน ผมมาดูนี่ ริมน้ำนะครับ เป็นทางลาดเลย โอ้ยระวังรวม
ไม่เอาแม่กลัวไหลลื่นลงไป
ไม่ต้องลงไปลูกเดี๋ยวเราก็ลงไปตรงนั้นอยู่แล้ว
ตรงนี้พอ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวมันลื่นเดี๋ยวมันลื่นไม่ต้องลงไป
ตรงนี้ยังไม่ได้
เล่นน้ำได้ไหมยังเล่นไม่ได้ลูกเดี๋ยวไปเล่นตรงอื่น
อุ้ยพี่โป้ รองเท้าดิ้นแบบ
ฟอร์จูนอยากเล่นน้ำเต็มที่แล้วครับตอนนี้
ไม่ไหวแล้วครับ
ไป เราเล่นน้ำตรงนี้
ไม่ต้องใส่เหรอ เอารองเท้าเดินใช้
แม่น้ำ มาแล้ว
อันนี้ค่ะใจเท้า
มีลิงเยอะด้วย
อยู่ไปเล่นตรงนี้
เอ้ย น้ำใส มาก <laughs> น้ำใสมากทราย
โอ้ย
เอาปล่อยสิ
ก็นิ่ม
ปล่อยอย่าปล่อยสิ
ว่ายเองได้ไหม
จูนถอดชูชีพไหมอะถอดชูชีพไหมถอดไหม
แล้วแต่
ชูชีพถอดไหม
ถอดชูชีพดีกว่ามั้ง
ถอดไหมลูกมันเหมือนมันแบบ เนาะถอดชูชีพไหม
ถอดชูชีพดีกว่าเนาะ
เนาะเอาไปถอดไป
ไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอดอ่ะ
แล้วก็จบ
เดี๋ยวจมเดี๋ยวจม งั้นก็ได้ไม่ต้องเป็นไร ไปอย่างนั้นไปเลย
ถอดมาถอดหมวกปะล่ะ ถอดไหมถอดปะ
โอ้น้ำน่าเล่นมาตรงเนี้ยน่าเล่นมากเลย
ไหวดิ
น้ำน่าเล่นมากเลยตรงเนี้ย
ปั๊บ
เออ ชูชีพใหญ่กว่าตัวฟอร์จูนเด็ก ลงไปว่ายน้ำแป๊บเดียว ลิงขโมยกับข้าวไปแล้ว <laughs> กินกะเพราทิ้งกะเพรามาแล้วทิ้งกะเพรามาแล้ว โอ้ยนี่หลักฐานกะเพราอยู่นี่ กะเพรา ไงเผ็ดไหมเอาน้ำไหม <laughs> เอาน้ำกินไหม <laughs> โอ้ยกะเพราห้อยอยู่นี่เลย มันเผ็ดหรือไงเนี่ยมากินให้หมดเลย <laughs> เอามา ไอตัวนี้ลองชิมบ้างดิมันเผ็ดนะ เอาไปแล้ว <laughs> เอาไปแล้วลิง อิ่มเลยมื้อนี้ อันนั้นจะมาเอาอะไรครับ จะมาเอาอะไรครับหมดแล้ว เหลือของฟอร์จูนอย่างเดียว ไปได้แล้ว <laughs> มีผลไม้ด้วยคันนี้ ฟอร์จูน ลิงอย่ามาแย่งของหนูกินนะ เอากล่องมาคืนด้วยนะ <laughs> เอากล่องมาคืนด้วยนะ อร่อยไหม ชิวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย นี่มาดูเลยมาดูเลยลิงนี่ แย่งหนูกินหมดแล้วเนี่ยข้าวอ่ะ ขโมยแล้วกล่องก็ไม่เอามาคืน เอาน้ำด้วยไหม กินน้ำด้วยไหม ลิงจะเอาน้ำหรือเปล่า กินกะเพราไอ้เผ็ด น้ำไหม เอากล่องมาคืนด้วย กล่องมาคืนด้วยกะเพรา ไปบอกเพื่อนมาเอากล่องมาคืนด้วยมาแลกกันน้ำเร็วเอากล่องมาคืนด้วย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วค่ะ เนาะจูนไปสนุกปะ
สนุกไหม
หนอน
อ่ะโอเคเท่านี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย